ลองพูดใกล้ๆนะลองพูดใกล้ๆ
แล้วก็ถ่ายขึ้นไปบนไอเนี่ยอะไรนะ
เออ
บนต้นไม้
โอ้
เอาไมโลลาวาครับ
ไซส์ไหนดีคะ
ไซส์ใหญ่ครับ
มีไซส์ใหญ่ราคาเพิ่มไข่มุกเพิ่มอีกทีไหม
พี่ป๊อปผมเหมือนเดิม
ไม่ครับ
ไม่เพิ่มนะ
ผมเหมือนเดิม
เป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลปะเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลสิบบาท
แล้วแต่
แล้วพี่ป๊อปไปขายที่โรงเรียนไหน
ไม่ได้ขายไหนเลยเพิ่งกลับมานี่
ไหวไหว
ไม่ผมเห็นในนั้นมันเป็นโรงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่ง
แหละ ถามจริง
แล้วก็เอาชาเย็นลาวาครับ
จริง พอผมเห็นหมด ไอที่ไปขายที่โรงเรียนอะ
เอา
โอ้โหถ่ายโรงเรียนด้วยอะชา
โรงเรียน
เอาไซส์
เย็นเป็น
ไหนอะ
กลางเอ้ย
ไซส์
ไซส์เล็กครับ
ไซส์ใหญ่เหมือนไซส์ชาเย็นไซส์เล็กส่วนไมโลไซส์ใหญ่ไหม
เอาอะไรเร็ว
ใช่ปะ
ใหญ่ครับ
ได้
ไปขายที่ไหนอะ
ๆเอาหยิบเอาไว้เร็ว
ที่อยุธยาหมดเลย
ไม่เอาอันนี้กินไม่กินไม่เป็น
ไปถึงนู่นเลยเหรอ
ใช่
โมบายกินไม่เป็นซื้อไปแล้วก็เอาไปทิ้ง
ไปถ่ายรูปเฉยๆไม่ได้ไปขาย
อันอันเนี้ยกินไม่เป็น
ก็เห็น
แล้วผมเต้นก่อนไปเร็วรอบหนึ่งเร็วเร็ว
มันมันเผ็ดแล้วมัน โมบายไม่กิน
เอาเร็วขอรอบหนึ่งเร็ว
ไม่เอา
ยีราฟหนึ่งแก้ว เร็วเร็ว
เออผมเห็นใครไม่ไม่รู้มาเอาใช้มือปิดกล้องใคร
อ๋อลูกลูกพี่เอง
หรอ
เผ็ดลูก
อ๋อที่เขาเรียนเทควันโด
ใช่ลูกพี่เอง ถ้ากวนจัดการเลยนะ
เอาวันนี้เอาวันนี้
เอานมชมพู
ผมคิดว่า
ลูก
เอานมชมพ
พี่ป๊อปูยังไม่มีลูก
ไซส์
เฮ้ยมีแล้วถ้ากวนจัดการเลยนะ
กลางค่ะ พี่ป๊อปเอานมชมพูไซส์กลาง
เนี่ยเอาเนี้ย
นมชมพูเป็นไซส์กลางไม่เพิ่มเลยเลยนะคะแต่เพิ่มนมเหมือนเดิมไหมได้ค่ะเล็กหนึ่งกลางหนึ่ง
เอาอันนี้แหละ แล้วหนูกินเป็นไหม
แม่หนูสั่งแล้วนะ
หนูกินเป็นไหมเนี้ย
อันนี้เป็นไมโลไซส์ใหญ่ก่อนนะคะ ไม่เพิ่มอะไรเลยนะ
ครับ
ได้ค่ะ โค้กสิบบาทหนึ่งกาแฟทอนสี่สิบ ขอบคุณจ้าเอาอะไรดีคะ
เอาไมโลลาวาแก้วเล็ก
แก้วเล็กเพิ่มวิปไหมไม่เพิ่มผสมเลยได้เลยไม่เอามุก ไม่เอา เจ็ดบาทนะสักครู่นะ ของแฟร์ของแฟร์ นมชมพูค่ะยี่สิบจ้า ขอบคุณค่ะ เอาเอาอะไร
วันนี้ตอบซ้อมปะ
ไปดิไปบ้า หืม
ขี้เกียจ
หนีหนีหนี
นี่คือการซ้อม
พรุ่งนี้โรงเรียนหยุดปะ
พรุ่งนี้
หนูปห้าไม่หยุดใช่ไหม
หนูปหกแล้ว
อ๋อหนูปหก แล้วหนูหยุดปะพรุ่งนี้ ไม่หยุดใช่ปะเห็นเพราะว่าปสี่หยุดปสามสอบ พี่เลยคิดอยู่จะมาขายกี่โมง ยี่สิบค่ะพี่ย้ำของน้องฝรั่ง แก้วเนี้ย ไม่เอาไม่เอา